หลวงเลยอ่ะ
เอาเลย ขึ้นมานอนเลย ไม่เล็กหรอกของคนใหญ่ ป้าต้องอยู่ด้านข้างแค่นั้นอ่ะ ต้องกลางด้านข้าง นั่นแหละ
ต้องค่อยๆไปผม
ไม่เล็ก
เอาค่อยๆ
เนี่ยกรรมการมูลนิธิเนี่ยเขาถวายมา เขาบอกเราคุยเขาฟังเขาบอกว่า เอาผมถวายไปเลยว่าไปซื้อให้แกก่อนหน่อยแกว่า ไปซื้อให้แกก่อน
ไปทางไหนคะหันหัวไปทางไหน
ทางนี้ก็ได้ครับ
โอเค
เพราะลมมัน ช่วงที่ดึกๆก็ตี 2 ตี 3เนี่ย ลมมัน
นอนแล้วจะได้ลองครอบดูนอนแล้วกัน
จะแรงหน่อย
เอาลองดูสิลองดูสิ
เดี๋ยวหายแล้วค่อยไปเป็นพยานพระเจ้าตอนนี้ยังไม่ต้องคุยมากก่อน ให้หายดีๆก่อน
หายดีก็ไม่ต้องไปพูดถึงคนอื่น
เออ
พวกเรานี่แหละ
อัน เนี่ย
อ๋อ